สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ หลากหลายเรื่องราวข่าวสารจะมาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกัน ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลาง แล้วก็ช่องทางออนไลน์ Live เอ็น บี ที ภาคกลางด้วยนะคะ มาเจอมาเจอกันแบบนี้แน่นอนว่ามีสาระดีๆ มีข่าวสารมาฝากกันเช่นเคยค่ะ โดยเรื่องแรกของวันนี้นะคะ ที่เราจะพูดคุยกับคุณผู้ชมค่ะ เป็นในเรื่องของการสอบนะคะการสอบที่ว่านี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเองก็มีการออกมาบอกกันนะคะ ว่าอาจจะมีการรื้อฟื้นในเรื่องข้อของข้อสอบที่เป็นข้อเขียนเข้ามานะคะ นักเรียนเองที่คนไหนบอกว่าโอ้ยฉันเขียนไม่ไหวอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องปรับใหม่แล้วนะคะ ในเรื่องของความคิดการจำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นปรนัยในการให้เลือกช้อยแล้วนะคะ อาจจะเป็นข้อเขียนแทนแต่ว่าไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรในรายละเอียดนั้นบ้างนะคะสพฐ.เขามีการเตรียมฟื้นการสอบแบบข้อเขียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้มีการฝึกคิดวิเคราะห์ ได้คิดสังเคราะห์ แล้วก็ได้มีการบรรยายแสดงความเข้าใจด้วย อาจจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน ถ้าอย่างเช่นคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีการแก้สมการ มีการแสดงวิธีทำ หรือว่าวิชาสปช.ประวัติศาสตร์ อะไรจำพวกนี้นะคะ อาจจะต้องมีการเขียนบรรยายว่าเอ่ออย่างข้อแรกเนี่ยให้นักเรียนตอบคำถามก็เขียนบรรยายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการสอบแบบอัตนัยที่เป็นข้อเขียนแบบนี้นะคะ มันต่างจากข้อสอบแบบปรนัยที่เป็น choice ที่มันวัดได้แค่เพียงถูกผิดอย่างเดียว เพราะว่าอย่าง choice เนี่ยนะคะ มันก็จะมีคำตอบมา มีคำถาม แล้วก็มีคำตอบมาอย่าง ที่เราเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะมี สี่ อันด้วยกัน อย่างเช่นตอบข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู อะไรจำพวกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตอบได้ สามารถที่จะเดาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถใช้ความคาดเดาจากการที่อ่านหนังสือท่องจำมาแล้ว เอ๊ะ อันเนี้ยมันคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนจะอ่านมาแบบเนี้ย ก็สามารถที่จะติ๊กจะกาไปได้นะคะ ซึ่งก็มีโอกาสในการตอบถูกมาก แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบแบบที่เป็นข้อเขียนหรือว่าอัตนัยนะคะ ก็จะต้องใช้เนี่ยแหละค่ะ การฝึกคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์เรียบเรียงออกมาในการที่จะเขียนนะคะ กำหนดสัดส่วนข้อสอบใหม่ค่ะ ก็จะมีทั้งอัตนัยแล้วก็ปรนัย มีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ก่อนหน้านี้อาจจะมีข้อสอบอย่างเช่นวิชาภาษาไทย อาจจะเป็น ปรนัยอย่างเดียว ไม่มีอัตนัยนะคะ แต่คณิตศาสตร์ก็อาจจะมีทั้งปรนัยอัตนัย อย่างเช่นปรนัยหกสิบข้อ อัตนัยสองข้อ ให้แสดงวิธีทำอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้ก็อาจจะมีการแบ่งสัดส่วนแล้วแหละ คำนวณออกมาแล้วว่ามีปรนัยกี่ข้อ มีอัตนัยกี่ข้อ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักคิดวิเคราะห์นะคะ ได้มีการคำนวณด้วยในส่วนของเวลาที่จะต้องทำนะคะ ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงสามารถทำข้อสอบได้ ซึ่งการเปลี่ยนข้อสอบแนวข้อสอบแบบนี้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่มีศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยที่เขามีนโยบายส่งเสริมการเรียนการสอน โดยเฉพาะวิชาประวัติศาสตร์อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้าที่พลเมืองแล้วก็ภูมิศาสตร์ ซึ่ง ที่บอกไปเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสมัยที่ฉันเป็นเด็กๆนะคะ ก็เคยมีการเขียนอยู่เหมือนกันนะประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นอย่างไรแบบนี้ให้เขียนเล่ามานะคะ ก็จะช่วยเพิ่มเพิ่มความเข้มข้นด้วยในวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้แนวทาง Active Learning นะคะ มีการชำระประวัติศาสตร์บางเรื่อง แล้วก็มีการปรับปรุงเนื้อหาให้มันถูกต้องเหมาะสม มีการเอาสถานการณ์ปัจจุบัน หรือว่าเรื่องราวที่เกิดในยุคหลังๆอะไรเงี้ยบรรจุเข้าไปหรือว่าเอามาเป็นตัวอย่างในการที่จะเขียนคำตอบมากขึ้น ช่วยพัฒนาสื่อการสอนแล้วก็ตำราให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปในอดีตอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเนี่ยเด็กที่เกิดมารุ่นใหม่ๆที่มาเจนหลังๆแล้วเนี่ยไม่รู้จัก ไม่ตอบไม่ได้ ไม่สามารถตอบได้กับคำตอบนั้นๆ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเอาเรื่องราวใหม่ๆ สมัยใหม่เข้าไปเปรียบเทียบเอาไปใช้ยกตัวอย่างได้ด้วย การสอบวัดผลจึงเป็นสิ่งจำเป็นด้วยนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นความสนใจของนักเรียน อย่างเช่นเนื้อหาวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ภูมิศาสตร์ ก็จะถูกนำมาใช้สอบเข้า อย่างเช่น ม.ต้นก็คือม.หนึ่ง แล้วก็ม.ปลายอย่างม.สี่ แล้วก็ใช้ประกอบการคัดเลือกเวลาเข้ามหาวิทยาลัย เหมือนมันเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไปนะคะ ที่นักเรียนนักศึกษาเองก็จะต้องมีความรู้นั้นๆ ในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องราวของบ้านเมืองต่างๆกรอบเวลาการดำเนินงานค่ะ อาจจะยังไม่ได้ใช้ณตอนนี้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำแนวทางการสอน แล้วก็วัดผลที่มันเหมาะสม คาดว่าภาคเรียนที่สองในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด จะสามารถประกาศให้นำไปใช้ได้ อันนี้คุณครูที่สอนตามชั้นเรียนต่างๆ อาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของการสอน ปรับในเรื่องของการออกข้อสอบ ปรับในเรื่องของแนวข้อสอบที่อาจจะติวนักเรียนว่าเนี่ยอย่างปลายภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีการปรับรูปแบบนะ จากนักเรียนที่เคยกากบาทอย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะต้องปรับรูปแบบฝึกข้อมือกันซะ ฝึกนิ้วกันให้มันอ่อนซะ แล้วก็จะได้เขียนให้มันคล่องขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบางคนอาจจะเขียนไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่ปรับเปลี่ยนไปนะคะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ Smart Healthcare ที ที เอ็ม เป็นการพัฒนาแพทย์แผนไทยไปสู่ดิจิทัลด้วย เอ ไอ ค่ะ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ปัจจุบันมีบทบาทในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้พัฒนาแพลตฟอร์มค่ะ ก็คือรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข รวมไปถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาจะจับมือกันค่ะ จับมือในการเป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะ Smart Healthcare ที ที เอ็ม หรือว่าภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรอัจฉริยะ เอามาใช้ทำอะไรได้บ้างกับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นการผสาน เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่คิดค้นกันมาสามารถที่จะเอามาใช้เหมือนเป็นคลังสมองตัวแทนสมองหรือตัวช่วยคิดเนี่ยนะคะ ให้กับประชาชนให้กับคนได้เนี่ยเป็นการผสาน เอ ไอ กับภูมิปัญญาไทยดั้งเดิม แล้วก็เป็นการยกระดับบริการการแพทย์แผนไทยให้แม่นยำรวดเร็ว แล้วก็เข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ทั่วไปแล้ว ลดเวลาให้คำปรึกษาเหลือเพียง ห้า นาทีต่อรายเท่านั้นจากเดิมเนี่ยนะคะ อาจจะต้องไปพบหมอนะคะ แต่ละครั้งเนี่ย ใช้เวลา วันหนึ่ง บางคนบอกว่าฉันไปโรงพยาบาลรัฐเนี่ยไปหาหมอเนี่ยนะคะ ส่งพ่อแม่หาหมอเนี่ยใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมาดูเสียเวลาซะเหลือเกิน ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถจะลดระยะเวลาหรือว่าลดระยะเวลาได้ก็คงจะดี ระบบหลักสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมีพันไทย เอ ไอ Doctor ระบบนี้จะช่วยวินิจฉัยโรคและให้คำแนะนำแพทย์แผนไทยนะคะ แผนไทย เอ ไอ Doctor นะคะ จะช่วยวินิจฉัยในเรื่องของแพทย์แผนไทยประเมินอาการเบื้องต้นได้ ห้า กลุ่ม มีไข้หวัดท้องอืดลมพิษผื่นคันปวดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของโลหิตฤดูของสตรีนะคะ ที่เป็นเรื่องต่างๆภายในร่างกายเนี่ยแหละ อันนี้ส่วนแรกนะคะ ส่วนที่สองแผนไทยแชทบอทค่ะ อย่างเช่นเวลาเราเอ่อแชทเข้าไปอะไรแบบนี้มีการตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ก็เป็นการให้คำแนะนำสุขภาพภาษาง่ายๆ ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา มีฟังก์ชันตรวจจับในเรื่องของข่าวปลอมด้านสุขภาพ ซึ่งก็แม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแม่นยำก็เหมือนหน่วยที่มีการตรวจคัดกรองข่าวปลอมในเรื่องของสุขภาพแล้ว ก็มั่นใจได้ว่ามีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยนะคะแชทเข้าไปก็จะมีการตอบกลับที่เป็นภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายประชาชนก็ สามารถที่จะเข้าใจได้ ฐานข้อมูลกลางก็จะมีการรวมองค์ความรู้ในเรื่องของแพทย์แผนไทยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตำราที่ ใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณงานวิจัยที่มีการวิจัยใหม่ๆเกี่ยวกับพืชสมุนไพรแพทย์แผนไทยต่างๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็ความรู้จากแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิและหมอพื้นบ้านที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ในนั้นแล้วก็จะมีการ ดึงเอาออกมาใช้ให้ประชาชนได้อ่านได้รู้กัน การใช้งานค่ะก็จะเริ่มใช้งานระบบแชทบอทได้ที่เว็บไซต์นะคะ แผนไทยนะคะ chatbot dot in dot th นะคะ แผนไทยนะคะตรงตัวนะคะแผนไทย chatbot dot in dot th สามารถ search เข้าไปดูลองเข้าไปหาดูก่อนก็ได้นะคะอาจจะเจอข้อมูลอะไรแล้วก็สงสัยอะไรก็อาจจะมีการสอบถามกันได้เพื่อที่จะพัฒนาระบบให้มัน คล่องยิ่งขึ้นให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้เป็นสองเรื่องที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีเรื่องอะไรมาฝากกันเดี๋ยวมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาแล้วเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ
การท่องเที่ยวอาเซียนนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน Tourism Hub นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือหรือทางรางส่งเสริมให้มีการเดินทางเข้ามาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาประเทศไทยเดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบุรีและก็ประเทศไทยได้อย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเราจะได้พันธมิตรในการผลิตได้ความรู้ได้ประสบการณ์และสิ่งสำคัญคือได้รายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมากนี่คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยผมอยากให้ประชาคมอาเซียนได้ตระหนักเรื่องนี้อย่างมากเรามาร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวอาเซียน
อาเซียน
หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
หนึ่งประชาคม
ดี สวยจึ้งอ่ะ เอฟค่ะ พร้อมส่งด้วยพิมพ์ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไปเลยดีกว่า
ข้อมูลส่วนบุคคลควรระวังให้ดี เพราะข้อมูลของคุณอาจเกิดการรั่วไหล
อ้าว แล้วถ้าเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินล่ะ ข้อมูลของเราจะเป็นยังไง
ไม่ต้องกังวล มี พี ดี พี เอ คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูล และการนำข้อมูลไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบ และไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเสียก่อน
รู้สิทธิ์ของคุณ
ปกป้องข้อมูลของคุณ
กลับมาพบกันช่วงที่สองของคนคุยข่าวค่ะ ช่วงนี้นะคะพูดถึงเรื่องสุขภาพกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม ในช่วงที่หลายๆคนบอกว่าโอ้ปลายเดือนฉันไม่ค่อยจะมีเงินแล้วหรือว่าต้นเดือนมาใช้หนี้ใช้สินช่วงปลายเดือนไปแล้ว อาจจะต้องพึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ บางคนก็บอกโอ้โหโซเดียมมันเยอะนะ กินไปมันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ แน่นอนค่ะ เพราะว่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองได้นะคะ อันนี้เรื่องราวนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเลยนำมาฝากกันนะคะ งานวิจัยในเกาหลีค่ะ บอกว่าผู้ที่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะมีไตรกลีเซอไรด์ความดันและน้ำตาลในเลือดสูง ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไตรกลีเซอไรด์ก็คือในเรื่องของไขมันนะคะ ที่มันเพิ่มสูงขึ้น ความดันอันนี้สูงเหมือนกันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดสูง ก็แน่นอนค่ะว่าทั้งหมด ทั้งสามโรคที่บอกกันเนี่ยมันมัดกันเป็นพลวงนะคะ เมื่อเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะแน่นอนค่ะ ครบสามโรคอย่างแน่นอน ส่วนงานวิจัยในญี่ปุ่นก็คือจังหวัดที่มีร้านราเมงมากเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้น บ่งชี้ว่าอาหารประเภทนี้อาจจะมีบทบาทต่อสุขภาพหลอดเลือด ก็คือกินเข้าไปมากๆ อาจจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันสะสมไงคะ อาจจะทำให้เป็นความดันโลหิต หรือว่า ไขมันมันไปเกาะในเส้นเลือดมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยเปราะบางก็ได้ ส่งผลไปเรื่องของหลอดเลือดสมองก็ได้ ส่วนอาหารแปรรูปสูงค่ะ รวมไปถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันเชื่อมโยงกับเบาหวาน ความโรคของโรคอ้วน มะเร็ง แล้วก็โรคหัวใจค่ะ การบริโภคเพิ่มขึ้นทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงตายทุกสาเหตุบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจากโรคหัวใจจะบวกเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็เปรียบเทียบกันให้เห็นว่าพอมันทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพ โซเดียมในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะในหนึ่งซองมีโซเดียมเกินครึ่งของที่แนะนำต่อวัน โซเดียมสูงเท่ากับเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง ในหนึ่งวันเนี่ยจะมีตารางการบริโภคอาหารนับเป็นหน่วยให้เราดูนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของขนมหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาที่เราดูเนี่ยนะคะ หน้าซองที่เป็นตรงมุมๆนะคะ หรือว่าหลังซองก็ได้ก็จะมีหน่วยบริโภคที่ โภชนาการจำเป็นต่อวันเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดูได้เหมือนกัน อย่างเช่นขนมซองนึงเนี่ยที่เป็นขนมกรุบกรอบนะคะ อาจจะมีโซเดียมสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เลยก็ได้แต่ว่าร่างกายเราอาจจะไม่ต้องการถึงขนาดนั้น อาจจะต้องการแค่นิดๆหน่อยๆ พอเราบริโภค เอ่อ อย่างเช่นขนมกรุบกรอบไปแล้ว เราไปทานราดหน้า ส้มตำ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีโซเดียมสูงอีกก็ส่งผลให้โซเดียมในร่างกายต่อวันเราเนี่ยมันเกินเกินไปนะคะ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญก็คือควรลดการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ไม่เกินหนึ่งครั้งต่อเดือน หรือว่าเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างเช่นธัญพืชไม่ขัดสี ผักผลไม้อาหารโซเดียมต่ำ อย่างธัญพืชไม่ขัดสี อย่างเช่นขนมปังก็เป็นขนมปังโฮลวีตอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เสริมด้วยผักไปด้วย ผลไม้ไปด้วย ทานอาหารที่มันโซเดียมต่ำๆ ก็คืออาหารที่มันไม่ค่อยปรุง ถ้าเกิดว่าเราปรุงมากๆ อย่างเช่นบอกว่าฉันอาหารปรุงเองโซเดียมไม่สูงหรอก อันนี้ไม่จริงนะคะ เครื่องปรุงก็มีโซเดียมเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลดได้ก็ลด นอกจากนี้ควรไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ โดยเฉพาะความดัน น้ำตาล ไขมันในเลือด เพื่อป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดในระยะยาว บางคนบอกว่า โอ้โห ฉันรู้สึกแบบปวดหัวเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่า ไม่จริงนะคะ ถ้าเกิดว่าปวดที่บริเวณท้ายทอยคุณให้คำนึงถึงไว้ก่อนว่าคุณอาจจะเป็นความดันโลหิตสูงก็ได้นะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าวันวันนึงเนี่ยคุณหิวน้ำบ่อยเหลือเกิน หรือว่าตอนกลางคืนลุกขึ้นเข้าห้องน้ำบ่อยเหลือเกินไปฉี่ไปปัสสาวะแบบนี้นะคะ ก็ลองตรวจน้ำตาลดูอาจจะน้ำตาลสูงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำในเรื่องของการไปตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อที่จะได้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆแหละว่าร่างกายเราเป็นอย่างไรบ้างเราควรที่จะไปปรับปรุงซ่อมแซมรักษาร่างกายส่วนไหนบ้างควรที่จะมีการปรับพฤติกรรมการกินอย่างไรนะคะ แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่นะคะ เพื่อจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ด้วยนะคะ เอาวันนี้หมดเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันแล้วค่ะคุณผู้ชม ครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันอย่าลืมติดตามนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ